DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าพอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลกจัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์สวัสดีค่ะดิฉันประอนุปรรนุชผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันเพลินพินิตรรมอน์นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการจากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ ค่ะนี่คือ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าพอดแคสต์จากสำนักส่งเสริมนวัตรกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อกันค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ EP นี้เราสองคนจะ,ะมาชวนคุยในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าค,ะค่ะหรือที่เขาเรียกกันว่าวิธีการที่เราจะสามารถั p เลเวลให้กับสินค้าของคุณนะคะให้คุณผู้ฟังเนี่ยพร้อมลุยสู่ตลาดโลกคะ่ะค่ะโลกการค้ายุคหลังโควิดนะคะ,ะ,คะเขาว่ากันว่าจะเปลี่ยนไปเยอะเล ะะ<ช>แต่ถึงยังไงนะคะถ้าคุณคิดจะค้าขายกับชาวโลกเนี่ยทำกลางคู่แข่งจํานวนมหาศาลเนี่ยนะคะสินค้าของคุณก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่โดดเด่นนะคะแล้วก็โดนใจผู้บริโภคค่ะใช่เลยค่ะอย่างที่คุณประอ,อนุชพูดนะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่จะช่วยทําให้สินค้าของคุณโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยก็คือนวัตกรรมนะคะหรือว่า Innovation นั่นเองค่ะนวัตกรรมได้จริงๆก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะคะ,คะสำคัญคือต้องมีวาลแฟคเตอร์ค่ะจริงค่ะยิ่งถ้าเป็นนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนะคะที่ที่มีความเป็นกรีนโปรดักต์เนี่ยก็จะยิ่งถูกจริตกับผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ<ช>ก็ต้องนี่เลยนะคะขวดเบียร์ที่ทำจากกระดาษคะ่ะวันนี้คุณประอนุษจะมาชวนดิฉันดื่มหรือเปล <c oughs> ่าน,นี่ก็คือเป็นนวัตกรรมที่ น่าสนใจใช่ไหมคะจากเรื่องของธุรกิจถึงแม้ว่าเขาจะเป็นขวดเบียร์ใช่ไหมคะ,คะวันนี้นี่เราเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังถึงวิธีคิดของแบรนด์ระดับโลกนะคะว่า ในยุคนี้เนี่ยเขาทําการตลาดกันยังไงนะคะ,คะข้อมูลนี้นะคะเราได้มาจากสํานักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศนะกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะคะ,คะแน่นอนนะคะประเทศนี้เนี่ยเขาคือแหล่งของกลุ่มธุรกิจ c ฮาส์เบิรนะคะตอนนี้นะคะเขาได้ประกาศเปิดตัวบรรจุภัณฑ์ใหม่ค,ะค่ะขวดกระดาษ ขวดแรกของโลกเลยด้วยนะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับเครื่องดื่มประเภทเบียร์นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะได้ถูกเปิดตัวในงานประชุมสุดยอดนายกเทศมนตรีทั่วโลกหรือว่า C 4 0 World Major Summit นะคะ,คะจัดขึ้นที่กรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กค่ะเมื่อช่วงเดือนตุลาคมในปีที่ผ่านมาค่ะค่ะก็เป็นขวดที่ทำจากเส้นใยไม้ที่มีมแหล่งกำเนิดอย่างยั่งยืนนะคะคือเขาบอกว่าเป็น Sustainable Source Wood Fiber ค่ะโอ้โหฟังดูชื่อดูอ 嗯。Uh. เป็นจุดยากน่าจดจำนะคะฟังดูซับซ้อนเข้าใจยากนะคะน่าจะทําให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าจุดแตกต่างค่ะทางการค้าได้นะคะก็เป็นไปได้นะคะเขาบอกว่าวัสดุที่ใช้ผลิตจากขวดกระดาษนี้นะคะประกอบด้วยวัสดุชีวภาพแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะและบริษัทคา r ส์เบิร์กนะคะยังประกาศอีกว่าจะร่วมมือกับบริษัทชั้นนําอื่นๆในระดับโลกนะคะเพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนจากเทคโนโลยีขวดกระดาษนี้ด้วยค่ะโอ้ฟังดูน่าสนใจ มากเลยนะคะก็คือเรียกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นโครงการต้นแบบของเขาเลยนะคะที่อยากจะผลักดันให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืนนะคะคของของกลุ่มบริษัทคาร,ร์สเบิร์กเนี่ยนะคะคแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการด้านความยั่งยืน together t ท w a r d s ด e r o ด้วยนะคะคนโยบายของบริษัทตอนนี้เองเนี่ยก็มีม,มีการตั้งเป้านะคะคว่าเขาอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในโรงเบียด้วยอุตสาหกรรมเบีย์เนี่ยนะ ะะแล้วก็จะช่วยทําให้เกิดการลดการปล่อยคาร์บอนอย่างสิ้นเชิงภายในปี2573ออีกด้วยค่ะ จริงๆแล้วก็อีกแค่สิปีเองนะคะน่าสนใจมากเราคงได้ได้เห็นกันเ<ช>นา<ช>ะทีนี้เรากลับมาที่ขวดเบียร์กระดาษกันนะคะเพราะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่คาวสเบิร์กแจ้งไว้อีกว่าขวดไฟเบอร์นี้นะคะจะมีอยู่2แบบค่ะเ,ออเขาทำนะคะจากเส้นใยไม้ที่มาจากแหล่งที่ยั่งยืนแล้วนากลับมาใช้ใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่มันเหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าสิ่งที่เคลือบภายในขวดเนี่ยเพื่อให้สามารถบรรจุเบียร์ได้เนี่ยเขามีแบบที่1นนะคะ เขาใช้แผ่นฟิล์มโพลิเมอร์เพทรีไซ e เคิลนะคะ<ม>เป็นฟิลมเคลือบนะคะ,คะแต่แบบที่2เนี่ยเขาจะเคลือบด้วยฟิล์ e. ม PEF โพลิเมอร์ชีวภาพแท้ร้อค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยขวดกระดาษทั้ง2แบบนี้เนี่ยนะคะถูกพัฒนาขึ้น เพื่อ<ช>ที่จะนํามาทดสอบเทคโนโลยีฟิล์มเคลือบภายในนั่นเอง<ช>ะคะ่ะซึ่งตอนนี้อ่ะทางคาวสเบิร์กนะคะเขาก็กําลังหาวิธีผลิตขวดที่จะทําให้ผลิตขึ้นจากวัสดุชีวภาพแท้ทั้งหมด100%นะคะ,คะโดยไม่มีโพลิเมอร์มาเป็นส่วนประกอบเลยนะคะเรียก<ช><ช>ว่ามิชชั่นของเขาเนี่ยคืออยากที่จะผลักดันให้ไปถึงขั้นที่ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยสามารถพูดได้เลยว่ามาจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ,คะนี่แหละค่ะวิธีคิดนะคะวิธีทำการตลาดของกลุ่มประเทศนอร์ดิกนะคะ,คะซึ่งสนองผู้บริ ภคยุคใหม่ที่สนใจความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของสินค้านะคะและเดนมาร์กเองก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่เป็นผู้นําด้านนวัตกรรมบรรจุพันธุ์อาหารด้วยนะคะบริษัทในเดนมาร์กหลายแห่งก็ดําเนินนโยบายตาม UN Sustain a b l e Development Goal นะคะหรือว่าเราเรียกว่า SCG เนี่ยเรียกว่าเป็นเทรนด์ของธุรกิจยุคใหม่นะคะที่สนองความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่อย่างแท้จริงค่ะก็สําหรับคุณผู้ฟังนะคะที่สนใจอย,อยากจะค้าขายกับประเทศในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ,คะก็ต้อง ลองศึกษาดูนะคะว่าแนวคิดในการทําธุรกิจของเขาเป็นยังไงแล้วเราลองเอามาปรับใช้กับการทําธุรกิจของเราวันนี้ยังทําไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมีการศึกษาตั้งเป้าไว้<ช>ก็จะ สำเร็จได้ค่ะ,คะจริงๆนะคะในไทยเราก็ใช้ขวดแก้วแล้วนะคะก็จริงๆก็นับว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่ารีไซเคิลเหมือนกันเม็นพันพิษใช่ค่ะก็การเลือกใช้ขวดแก้วเนี่ยก็ฟังดูแล้วในความรู้สึกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า,าดูดีกว่าเราใช้แบบพลาสติกเพราะว่าการพัฒนาบรรจุภัณฑ์กระดาษเนี่ยก็ถ้ายิ่งทําเป็นกระดาษได้ยิ่งดีเลยเพราะว่าแน่นอนนะคะฟังก์ชันการใช้งานก็จะสะดวกขึ้นมีน้ําหนักเบานะคะลดต้นทุนการขนส่งผู้บริโภคพก อันนี้ก็เป็น challenge ชาร์เลนจ์ลองจริงๆ <นะ S 2> หน่วยงานนวัตกรรมมีหลายหน่วยนะคะสามที่ที่เขาให้ข้อมูลเชิงลึกลักษณะนี้ได้ของออกระทรวง อวอ,อใช่ะค,ะค่ะอุะดมศึกษาและวิทยาศาสตร์ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลกันดูนะคะค่ะ,คะและนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมจากอ,กอีกมุมโลกนะคะที่เรานํามาฝากไว้ให้คิดค่ะสําหรับผู้ประกอบการไทยในการทําตลาดต่างประเทศนะคะถ้าอยากจะค้าขายกับประเทศไหนเนี่ยเราก็ควรจะต้องเรียนรู้ไลฟ์สไตล์ลสนิยมของผู้คนในท้องถิ่นนะคะ,คะว่าเขาชอบแบบไหนเราก็จัดให้แบบนั้นนะคะที่สําคัญถ้าใส่นวัตกรรมเข้าไป้เขาเห็นแล้วว้าวเนี่ยก็คลองตลาดได้ไม่ยากเลยค่ะค่ะ อย่งไงนะคะก็ฝากติดตาม EP ใมีใหม่ๆจาก DITP Podcast นะคะได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะค่ะอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด Podcast ของเราค่ะข่าวสารดีๆมีให้คุณทุกวันนะคะค่ะก็วันนี้ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าวันนี้หมดเวลาแล้วคะ่ะพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.keydesign.com หรือสายด่วน1169